สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นข่าวในเรื่องของอาบาดู โอนาน่าครับที่ล่าสุดมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจกองกลางของทางเอเวอร์ตันรายนี้นะครับซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลจากสื่ออังกฤษนะครับมุมมองจากแฟนบอลหลายๆส่วนในโซเชียลนะครับก็เอามาแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลให้เราเนี่ยได้รับฟังกันนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในช่วงนี้แมนยูเนี่ยก็กำลังมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับกองกลางรายใหม่อยู่นะครับแล้วก็หนึ่งในกองกลางที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเราอย่างหนักนั่นก็คืออามาดู โอนาน่าของทางเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับโดยเชื่อกันว่าในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับแมนยูน่าจะมีการลงตลาดเกี่ยวกับตำแหน่งกองกลางตัวกลางนะครับแล้วก็เป้าหมายรายนั้นก็คือโอนาน่าที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ในเรื่องของลิสต์รายชื่อที่มีการเล่นข่าวกันออกมามากมายนะครับสถานการณ์กองกลางของแมนยูณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคาเซเมโร่เอริกเซนอายุเริ่มมากฟอร์มเนี่ยก็หายไปค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะคาเซเมโร่นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมด้วยแล้วก็อายุเริ่มมากฟอร์มการเล่นก็ไม่เหมือนเดิมนะครับมีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนล่าสุดนะครับนักเตะณปัจจุบันที่แมนยูกำลังมีข่าวก็มีในรายของโอนาน่านะครับก็คืออามาดูโอนาน่านะของทางเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มีอันเดรนะฮะของทางฟูมิเนเซ่นะครับที่มีข่าวล่าสุดแล้วก็ในรายของชาวเนเวสนะครับกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้าที่กระแสก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับทีนี้นะครับนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างแล้วก็มีคุณภาพมีประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วก็มีดีกันแบบคนละแบบนะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงว่าถ้าเราเนี่ยต้องการกองกลางที่เข้ามาแทนที่คาเซเมโร่โดยทันทีในตอนนี้หรือว่าในช่วงกลางซีซั่นแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าเปิดกล่องขึ้นมาใช้งานได้ทันทีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจากสามรายเนี่ยในรายของโอนาน่าเนี่ยดูที่จะพร้อมใช้งานมากที่สุดซื้อมาแล้วใช้งานได้ทันทีนะครับทำไมถึงบอกกันอย่างนั้นนะครับคือโอนาน่าเนี่ยนะครับจากผลงานของเจ้าตัวนะครับตอนนี้เป็นกองกลางวัยเพียงแค่ยี่สิบสองปีนะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกหลายปีถ้าเกิดแมนยูนำเงินเข้ามาผลงานตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้ดีแบบต่อเนื่องจนถึงณปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องจากสื่อในอังกฤษจากกูรูหลายคนว่าเป็นกองกลางตัวหลักที่ผลงานดีเป็นงานส่วนตัวนะครับคือผลงานภาพรวมอาจจะไม่ใช่แต่ว่าผลงานส่วนตัวของโอนาน่าเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนักเตะเองก็ ยังมองตัวของเขาเองนะฮะว่าเขาสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นะครับคือตอนนี้ทำได้ดีแล้วแต่สามารถทำได้ดีมากกว่านี้อีกนะฮะในอนาคตนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดเจ้าตัวมั่นใจว่ามีเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยการที่แมนยูไปดึงมาเนี่ยนะครับมันก็จะได้เรื่องของการส่งเสริม passion ภายในทีมเข้ามาความมุ่งมั่นของทางนักเตะแล้วก็ผลงานที่ดีที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปด้วยนะครับซึ่งแมนยูจะได้นักเตะประเภทแบบนี้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับโอนาน่ายังมีประสบการณ์ในทีมชาติมาแล้วนะครับแล้วก็โอนาน่าไม่ใช่นักเตะที่มีศักยภาพแบบเดียวกันกับพวกเนเวสหรือว่าอังเดรนะฮะคือประสบการณ์นั่นเองนะครับซึ่งในรายของอันเดรแล้วก็เนเวสเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์แตกต่างกันออกไปแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เล่นอยู่กับลีกบราซิลแล้วก็โปรตุเกสที่เป็นลีกที่ต้องยอมรับว่ายังดูมาตรฐานต่ำลงมาจากทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่โอนาน่าเนี่ยได้สัมผัสอยู่นะครับโอนาน่ามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วครับจนณปัจจุบันนะฮะในเวทีสูงสุดของลีกอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นขุมกำลังหลักในพื้นที่กองกลางตัวกลางของชอนไดนะครับรวมไปถึงโอนาน่าเป็นนักเตะที่มีความสูงใหญ่นะครับแล้วก็มีเรื่องของลักษณะทางด้านกายภาพที่ดีนะครับซึ่งในตำแหน่งกองกลางของแมนยูส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยที่จะมีนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีความแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีแต่แม็กโทเมนีซึ่งก็ไม่ได้แบบมีการเข้าปะทะได้ดีแล้วก็คาซิเมโร่ก็แข็งแกร่งอยู่แต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้โอนาน่าเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่แมนยูมีปัญหาได้อย่างแน่นอนทั้งเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะฮะเรื่องของกายภาพเนี่ยช่วยทีมได้เยอะนอกเหนือจากเรื่องของสิ่งดังกล่าวที่ว่ามาแล้วครับโอนาน่ายังมีเรื่องของการเคลื่อนที่ได้ดีความแข็งแกร่งในการเก็บบอลความสามารถทางด้านเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลเข้าสู่แดนหน้าหรือว่าแดนบนของทีมนะครับที่น่าสนใจในจุดจุดนี้นะครับมันก็เลยมองได้ว่าโอนาน่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมกับสโมสร Manchester United มากที่สุดในตอนนี้ครับถ้าเกิดแมนยูเนี่ยเคาะรายชื่อมาสามรายอย่างที่บอกกันไปครับว่าสามรายดังกล่าวเนี่ยโอนาน่าอันเดรแล้วก็ชาวเนเวสเนี่ยนะครับถ้าเกิดมองกันได้ว่าต้องการคนที่พร้อมใช้งานมากที่สุดแล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุดก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าต้องเป็นโอนาน่าเท่านั้นนะครับในตอนนี้นะฮะซึ่งราคาเม็ดเงินของโอนาน่าเกี่ยวกับค่าตัวนะก็น่าจะประมาณห้าสิบล้านปอนด์อย่างที่สื่ออย่าง Talk Sport เนี่ยรายงานกันออกมานะครับก็ต้องบอกว่าในรายของชาวเนเวสหรือว่าอันเดไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับเราพูดถึงความพร้อมหรือว่าการที่ซื้อมาแล้วก็พร้อมใช้งานเนี่ยปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าโอนาน่าพร้อมกว่านักเตะสองรายนี้ชาวเนเวสอันเดเนี่ยโดนได้รับการยกย่องเยอะแยะมากมายจากสื่อนะครับแล้วก็มองกันได้ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งสามคนเป็นกองกลางที่มีอนาคตไกลอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับคือ ก็ต้องบอกว่ามันมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยอาจจะต้องทำเรื่องของความใจเย็นหน่อยนะฮะถ้าเกิดแบบอยากเซ็นมากกว่าหนึ่งรายนะครับโอเคในช่วงมกราคมเนี่ยอาจจะมีการเลือกเซ็นไปก่อนในรายของโอนาน่าไปก่อนนะครับแล้วก็รอในช่วงซัมเมอร์นะครับก็อาจจะมีการเซ็นเนเวสเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับและที่สำคัญก็คือแมนยูก็อย่าลืมนะว่านักเตะแบบพวกแบบกองกลางดาวรุ่งเนี่ยแมนยูก็มีพวกคอบบี้ไมนูแล้วก็เมสบี้อยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับต้องมองจุดนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการดึงเข้ามาอีกนะครับกองกลางของแมนยูเนี่ยมันจะเป็นกองกลางที่ขาดประสบการณ์มากเกินไปหรือเปล่าต้องมองจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในรายของเนเวสเนี่ยก็น่าสนใจแหละซึ่งแฟนผีส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการเชียร์กันค่อนข้างเยอะนะครับว่าให้แมนยูเนี่ยไปจัดการคว้าตัวมานะครับต้องบอกว่าในรายของเนเวสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวเหมือนกันนะครับทีมบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปให้ความสนใจแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันก็ในระดับแบบหนึ่งร้อยกว่าล้านได้นะฮะนั่นคือเรื่องยากอีกข้อหนึ่งนะครับเราทราบกันดีครับว่าซื้อนักเตะจากเบนฟิก้ายากอยู่แล้วนะครับส่วนในรายของอันเดรเนี่ยผมเนี่ยอาจจะมองได้ว่าแมนยูสนใจแหละแต่สุดท้ายเนี่ยแมนยูน่าจะไม่ได้จริงจังหรือไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับดูจากกระแสของสื่ออังกฤษเนี่ยมีการโยงข่าวอันเดรกับแมนยูค่อนข้างน้อยมากที่เป็นสื่อชั้นนำนะฮะถ้าเป็นแบบสื่อชั้นนำจริงๆเนี่ยเขาจะมีการเล่นข่าวในส่วนของเนเวสแล้วก็โอนาน่ามากกว่านะครับโอเคส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมองในรูปแบบเดียวกันกับผมก็ได้นะครับที่มีการมองว่าโอนาน่าโอเคมากกว่าแฟนผีบางคนอาจจะมองได้ว่าชอบเนเวสมากกว่าเพราะอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือชอบอันเดรของฟูมิเนเซ่มากกว่าก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันความคิดเห็นหรือมุมมองเรื่องของการดูบอลเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับโอเคครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ